สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ ทั้งสมาชิกเก่าและสมาชิกใหม่นะครับ ที่เข้ามารับชมช่องหวยไทย LOTTO อยู่ในขณะนี้นะครับ คลิปนี้เราไปดูสูตรสิบบนสามตัวกันนะครับ สูตรนี้ก็เดินมาทั้งหมดยี่สิบงวดนะครับ สูตรจะเริ่มเข้าตั้งแต่งวดที่ออกแปดศูนย์ห้านะครับงวดแรกนะครับ งวดแรกสูตรคำนวณได้ห้าเก้าศูนย์นะครับออกแปดศูนย์ห้านะครับ เข้าที่เลขศูนย์นะครับ งวดต่อมานะครับได้เก้าสามสี่นะครับออกศูนย์เก้าสามนะครับเข้าที่เลขเก้า งวดต่อมานะครับ คำนวณได้เก้าสามสี่นะครับออกหนึ่งเก้าหกนะครับเข้าที่เลขเก้านะครับ งวดต่อมาได้เจ็ดหนึ่งสองนะครับออกห้าหนึ่งเก้านะครับเข้าที่เลขหนึ่ง งวดต่อมาได้หนึ่งห้าหกนะครับออกสี่หนึ่งหนึ่งนะครับเข้าที่เลขหนึ่ง งวดต่อมาได้เจ็ดหนึ่งสองนะครับออกสี่หนึ่งเจ็ดนะครับเข้าที่เลขหนึ่งนะครับ งวดต่อมาได้ศูนย์สี่ห้านะครับออกหกห้าสองเข้าที่เลขห้า ต่อมางวดที่แปดนะครับได้สองหกเจ็ดออกแปดเจ็ดสาม เข้าที่เลขเจ็ดนะครับ งวดที่เก้านะครับได้หกศูนย์หนึ่งนะครับออกเก้าศูนย์เจ็ดเข้าที่เลขศูนย์ งวดที่สิบนะครับได้หกศูนย์หนึ่งนะครับออกเก้าศูนย์หกเข้าที่เลขศูนย์นะครับ งวดต่อมาได้หกศูนย์หนึ่งนะครับออกศูนย์หนึ่งเก้านะครับเข้าที่เลขหนึ่ง งวดต่อมาได้ศูนย์สี่ห้านะครับออกเก้าศูนย์สามเข้าที่เลขศูนย์ งวดต่อมานะครับได้สองหกเจ็ดนะครับออกสองเจ็ดสองเข้าที่เลขเจ็ด งวดต่อมาได้สองหกเจ็ดนะครับออกแปดเจ็ดสองนะครับเข้าที่เลขเจ็ด งวดต่อมานะครับได้ห้าเก้าศูนย์ครับออกหกศูนย์ห้านะครับ เข้าที่เลขศูนย์นะครับก็เข้ามาทั้งหมดสิบห้างวดแล้วนะครับ ต่อมานะก็เป็นงวดที่สิบหกนะครับ งวดที่สิบหกนะครับได้สามเจ็ดแปดนะครับออกห้าสามศูนย์ งวดต่อมาได้ห้าเก้าศูนย์นะครับออกสี่ห้าสาม งวดต่อมาได้สี่แปดเก้านะครับออกเจ็ดแปดสองนะครับ งวดต่อมาได้สองหกเจ็ดออกสี่เจ็ดแปด และงวดล่าสุดนะครับสูตรนี้ได้หกศูนย์หนึ่งนะครับ ออกแปดหนึ่งสอง ก็ทั้งหมดยี่สิบงวดนะครับ ก็สูตรนี้ก็เป็นสูตรที่ท่านอาจารย์หลายท่านใช้นะครับ ก็ลองพิจารณากันดูก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะหาสูตร ระยะสั้นมาเปรียบเทียบนะครับให้อีกสักสองสูตรครับในงวด ในคลิปต่อไปนะครับจะเป็นเลขสิบล่างชนสองสูตรนะครับ ก็เป็นสูตรสั้นๆนะครับได้มา สิบงวดบ้าง เจ็ดแปดงวดบ้างนะครับก็ลองนำมาเปรียบเทียบกันดูนะครับ กับสูตรนี้นะครับ ย้ำเตือนนะครับว่าถ้าใช้สูตรมาเปรียบเทียบเยอะๆนะครับถ้าหลุดหนึ่งสูตรก็ไปกันเลยนะครับ หรือถ้า แบบจะวัดใจก็เลือก ทั้ง สูตรใดสูตรหนึ่งก็ได้นะครับหรือจะเลือกสูตรสามตัวนี้ไปใช้เลยก็ได้นะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ ทางช่องเราก็มีหน้าที่หาสูตรนะครับ มานำเสนอให้เพื่อนได้รับชมกันนะครับ วิธีการคำนวณสูตรนี้นะครับใช้หลักพันหนึ่งครั้งนะครับหลักสิบหน้าครั้งที่หนึ่งสองครั้งหลักสิบท้ายครั้งที่หนึ่งสองครั้งนะครับหลักร้อยท้ายครั้งที่สองหนึ่งครั้งหลักสิบท้ายครั้งที่สองสามครั้งนะครับ ผลลัพธ์ที่ได้นะครับนำเฉพาะหลักหน่วยนะครับมาเป็นเลขเด่นตัวที่หนึ่งนะครับบวกเพิ่มสี่แต้มเป็นเด่นตัวที่สองและบวกเพิ่มหนึ่งแต้มเป็นเด่นตัวที่สามนะครับ เก้าบวกเก้าเป็นแปด สี่บวกสี่เป็นแปดนะครับห้าบวกกันสามครั้งได้ห้าเราก็จะได้ศูนย์บวกแปดเป็นแปดนะครับแปดบวกแปดเป็นหก หกบวกศูนย์เป็นหก หกบวกห้าเป็นหนึ่งนะครับหนึ่งบวกเพิ่มสี่แต้มเป็นห้า ห้าบวกหนึ่งแต้มเป็นหกนะครับ เราก็ได้สูตรหลักสิบบนในงวดนี้นะครับเลขเด่นคือหนึ่งห้าหกนะครับ ก็ลองพิจารณากันดูนะครับสิบบนนะครับ นะครับสิบบนนะครับหนึ่งห้าหกนะครับ จำงวดวันที่ หนึ่งทับสิบนะครับทับหกหก ครับก็ลองพิจารณากันดูนะครับ แคปสูตรไว้เลยนะครับ ครับก็จบแล้วนะครับสำหรับแนวทางสูตรสิบบนครับสามตัวประจำงวดวันที่หนึ่งตุลาคมนะครับ หากดูแล้วชอบใจนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับ ก็จะพยายามหาสูตรใหม่ๆมานำเสนอนะครับ มาเปรียบเทียบ กับสูตร อื่นๆดูนะครับ ก็ขอจบข้อมูลไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ